ผมขอกรรไกรหน่อยดิ
เอามีดมาก็ได้กรรไกรก็ได้ นี่ซื้อใหม่ถอดด้ามมานี่มีใบ ยี่ห้อดีนะโยยี่ห้อจระเข้ แล้วก็ซื้อที่เติมลมด้วย นี่ เดี๋ยวค่อยๆ กูกว่าจะซื้อได้ เดี๋ยวระวังบาดสีนะไว้ค่อยๆค่อยๆ เออเอาเอา เอาตรงที่เสียงมันดังตรงไหน ตรงพลาสติกอยู่ไหนดัง
นี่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 
เนี่ยเนี่ยดำตรงนี้ตรงนี้สระวเนี่ยเนี่ย ไม่ต้องอ่อน
อ๋อนี่นี่
อยู่ข้างในเนี่ย
เออ
นี่ อยู่ข้างในมันอยู่ข้างในนี่ เอานี่ออก
ยี่ห้อจระเข้ดึง ดึงลูดลง ค่อยๆ ยี่ห้อดีนะจระเข้
เดี๋ยวเดี๋ยวถือสองคนดิ
ไอ้ตรงไอ้ตรงอื่นที่มันดังก่อนก็คือจุดไหนเอาออก
ที่โคน
อ๋อมันก็หุ้มไว้อย่างดีเลย
กว่าจะซื้อได้โยมเอ้ยมัน เป็นชั่วโมงก็จะหาได้ ไปไปไปมาสองแห่งแห่งแรก ไม่ผ่านความแข็งแรงยังน้อย ล้อเล็กไป
ออกหมดออกหมด
มีมีดใช้มีดสิไม่ต้องใช้ดึงเลยมั้ยเออ ใช้มีดไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ
ไหนแกะกล่อง
อืม ได้ของดีมานี่ นี่ไงติดอยู่ใต้ล้อนะ แต่ตรงนี้แข็งรุ่นนั้นไม่แข็ง
แข็งครับแข็งแข็ง
ปก
แข็งแรงเลยแข็งแข็ง
อันนี้เป็นสแตนเลสอย่างดีเลย
อีกอีกงูอีกไม่หมดเอาให้หมด
นี่ไง ดึง นี่
นี่หน่อย
ซื้อที่เติมลมมาให้เสาเรียบร้อยเลย จะได้หมดปัญหา แล้วก็ซื้อที่ล็อกโซ่มาด้วยให้ล็อกติดกับเสาบ้านเลย มันเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับเขานะเอาไว้ เอา
ไปละ
เอาไป เอาถือ เอาเข็นไป หรือปั่นไปปั่น เออ มันมีค่าสำหรับคนบางคนนะโยมอาจจะไม่มีค่าสำหรับ อีกคนหนึ่ง เออ ยี่ห้อจระเข้โอ้โห บีบบีบบีบแต่ได้ติ้งเต้งติ้งเต้งแน่แน่แน่ไอติมมาแล้ว <laughs> มามาตอนเย็นเลยไอติมเนี่ย <laughs> เออใครดูสดก็เห็นเลยสดๆเลยนะ เออมาแล้วซื้อเก้าอี้มาให้ด้วยจะได้ไว้นั่ง อ้าวสาวอยู่ไหมอ้าวออกมาเลย มารับ รถ โอ้ถูกใจไหม เอาละ เอาขี่ได้ไหม เอาดูสิเอาเอาขี่ดูดิโอ้รับเลย โอ้โห อ่าสบายแล้ว อ้าว เอา รับรองได้ไม่มีมลภาวะ <laughs> อ้าว เออ เนี่ย เห็นไหม ชีวิตคน ต้นทุนคนแต่ละคนก็ต่างกันเนาะแต่ละชีวิตล้วน มีเส้นทางของแต่ละคนนะ นี่ให้ เอาเลย เออ โอ้สบายเลย อ่าโอ้ มีมีกิ่งด้วยนะกิ้ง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 ได้เลยกิ้ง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  อ้าวเอาจอดเอาลองลองกิ้งกิ้งดูสิ บีบบีบแต่ได้เลยบีบมีมีแต่ด้วย อ่า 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 นี่เป็นสแตนเลสเลยนะนี่ยี่ห้อดีนะนี่จระเข้
แต่มันเป็นไหม
เนี่ยเอาที่ปั๊มลมให้เลยนะ อันนี้ แกะเดี๋ยวไปแกะเองนะพลาสติกนะ
ครับ
แต่นี่โซ่ เอาไว้มัดมัดกับเสาเสา นี่ นะ เมื่อกี้เป็นห่วงว่าไม่มีอะไร ย้อนกลับไปซื้ออีกให้ไปซื้อ เสียเวลาอีกนิดนึง เราลองดูที่เปิดยังไง สาวลองดูที่ โอ้แต่งตัวหล่อเลยนี่ใส่กางเกงขายาวด้วย สอดในด้วยนะโอ้โห เข้าได้ไหม อ่าเปิดยังไง อ่าทีนี้ล็อกไงเวลาเวลาจะล็อก อ๋อ
แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับเสียบเข้าไปเลย
ฮะ
นี่นี่ล็อกล้อ
คล้องยังไง
ล็อกล้อ
เออไม่แต่ถ้าคล้องนี้ก็ต้องไปกับเสาก็ได้นะ อืม
กดเข้าไปเลยจ้ะ
แต่อย่างนี้เขายกไปได้ไง
ได้ต้องต้อง
ไปได้ครับ
ต้อง
ล็อกล็อกกับเสาเนี่ยเสาเสาปูนเสาปูน
ต้องมัดกับเสาดีกว่า นะ
เอาไปใกล้ๆ
ไปล็อกกับเสา
เอาใหม่
เออ ไปดู
ไว้ตรงไหนล็อกไหนเนี่ย
เอากับเสาบ้านเนี่ยนี่เสาบ้านนี่นะ
ต่อบ้านต่อบ้าน
เออเอาล้อหน้าล้อหลังได้หมดเอาเอาในสะดวกล้อในสะดวก เอาเอา เอาเอาล้อไหนสะดวกเอาล้อหลังล้อหน้า
ไม่เอาเอาหันหัน
เอาเอาเอาล้อหน้าสะดวก
ล้อหน้าล้อหน้า
เอาล้อหน้าเออ นี่
เออ
ดูที่ได้ไหม ถึงไหมไม่ถึงเหรอถึงไหม อ่าได้พอดีเลยขยับเข้าไปเป๊ะเรียบร้อย ถ้าไปก็ไปทั้งบ้านเลย นะ จะใครมา โอ้โหใครจะมาขโมยเนี่ย
อืม
พอดีนะ
ครับผม
นี่นี่ เดี๋ยวแกะแกะดูดิ แกะให้มันจะแกะเสียงดังไหมดู นี่นี่ ดียางรัดอยู่ข้างล่างเนี่ยเอายางออกเส้นนึงนี่ อืมเขานวดขายไอติม
ออกไม่มี นี่ไง
ตกลงความฝันเรียบร้อยแล้วนะ อ่ามาออกมา เอาเก้าอี้มา อ่านี่ มานี่เจ้าคุณซื้อ น้ำยาล้างจานถ้วยชามอันนี้เป็นแก้วเลยนะเอาไว้ ชงน้ำร้อนได้นี่ระวังแตกนะแก้วสองใบ นี่ช้อนตามารายนะ เอออันนี้ถ้วยสองสองสองรุ่นสามรุ่นจาน นี่ หม้อสองแบบนะ อันนี้เขาว่าหุงข้าวได้ใช่หม้องี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ทีแรกเจ้าคุณบอกไม่ได้มันต้องมีหูก็บอกไม่ใช่รุ่นใหม่แล้วอ๋อ สองแบบ อ่านี่นี่ขนาดใหญ่นี่ขนาด นี่มีกระทะมีตะหลิว นะ ส่วนไอ้เตา ก็หาเองนะ เออ เนี่ย ตาจระเข้หมดเลยวันนี้ แล้วก็มีมีดเอาไว้หั่นผัก นะ เออ ตกลง วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วเรื่องชีวิตเรามีรถแล้วก็ ไปหางานทำนะ
ครับ
เออ
ดีใจไหม
เออเป็นไงบ้างตอนนี้ สภาพจิตใจเป็นไงบ้างเอาเอาหาหน้าทั้ง
ภูมิใจมากเลยครับหลวงพ่อ
ฮะ
ภูมิใจมากนะครับ
เออ เดี๋ยวชีวิตเรา
ท่านเจ้าคุณนั่งบนเก้าอี้นี่
ไม่เป็นไร แล้ว อะไรที่มันเป็นอดีตก็ปล่อยมันไป
ครับ
เริ่มใหม่คือปัจจุบัน
ครับ
ไปสู่อนาคตอนาคตก็คือวันที่ยังมาไม่ถึง แต่ที่วันที่มาถึงก็คือวันนี้ ฉะนั้นจงใช้ชีวิตวันนี้
ครับ
ให้มีความสุขตามที่เราเป็นไปได้ ส่วนอนาคตคือวันพรุ่งนี้ เราก็เตรียมชีวิตวันนี้เพื่อให้มีชีวิต ดีต่อไปในวันพรุ่งนี้ นะ
ครับ
ชีวิตก็มีแค่นี้ส่วนอดีตผ่านไปก็คือเหมือนเมื่อวาน ผ่านไปแล้ว วันนี้ เสาได้ทั้งรถ ได้ทั้งเงินสองหมื่น ได้ทั้งเก้าอี้นะ แล้วก็ได้ทั้งถ้วยโถโอชามหม้อหุงข้าวแล้วก็กับข้าวข้าว
ครับ
มีอะไรจะพูดไหม
ไม่ครับ
แล้ว ถือว่าวันนี้โชคดีไหม
ครับ
มีอะไรโชคดีบ้างวันนี้
มองหน้าท่านเจ้าคุณ
สองมีอะไรโชคดีไหมวันนี้
โชคดีที่หลวงพ่อเอาของสิ่งนี้มาให้ครับ
เป็นกำลังใจไหม
กำลังใจมากมากๆเลยครับ ผมภูมิใจมากครับ
จะคอยเป็นคนดีนะ
ครับผม
แล้วก็เสาหัด พุทโธด้วยนะ
ครับ
หัดกำหนดพุทหายใจเข้าโธ หายใจออกทำได้ตามที่เรา ที่จะทำทำได้ทุกเวลาพุท โธ แล้วจิตใจก็จะ มีความสุขมีความสงบ เคยบวชไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย ท่องนะโมได้ไหม
ก็ท่องได้อยู่ฮะ
อันนี้เราท่องให้ฟังนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้ตั้งตนเป็นคนดีนะ เรื่องสุราเมรัยอย่าไปแตะอย่าไปต้องอย่าไปยุ่งอย่าไปข้องอย่าไปเกี่ยวรู้ไหม
ครับ
ของเมาดีไหม
เพราะว่าผมไม่เคย ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใครเลยครับ
อืม
หลวงพ่อ
ดีแล้ว ก็ให้คบ บัณฑิต คบคนดี คนดีคือคนที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมไม่ใช่คนดีคือคนมีความรู้หรือคนรวยไม่ใช่นะแต่คนที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรม นั่นแหละคือคนที่เราคบได้ อย่างน้อยเขาก็จะไม่ทำร้ายเราไม่รังแกเราไม่เอาเปรียบเรา นะ
ครับ
ถึงเขาจะไม่รวยก็ตามแต่เขาก็ไม่รังแกเรา บางคนรวยก็จริงแต่เอาเปรียบรังแกคนอื่น ได้โอกาสก็เบียดเบียน
ครับ
หัดพุทโธนะ
ครับ
เดี๋ยวหลวงพ่อจะไปแล้วนะ
ผม ครับ
เนี่ยวันนี้ทั้งวันเลยไปซื้อรถ โอ้กว่าจะได้จากห้างมาเนี่ยโอ้ย เลือดตาแทบกระเด็น ซื้อ ค่ะเอาเก็บไว้ใช้ รุ่นนี้แข็งแรงนะ รุ่นนี้นี่เป็นจระเข้หลาย
ฮะ
ก็หลายพันอยู่นะในราคาติดอยู่หลังเบาะ แล้วก็มีที่เติมลมด้วย หลวงพ่อไปแล้วนะ
ครับผม
หัดพุทโธ พุทโธ
ธรรมะใน
อะ
พูดอะไรไหมธรรมะหนึ่งนาทีพูดอะไรหน่อยไหม
ลูกศิษย์ก็อยากให้เสาพูดอะไรหน่อย
มองหน้ากล้อง
อ้าวพูดอะไรครับ
อ่าพูดอะไร
วันนี้รู้สึกยังไง
ไม่มี
ก็ สิ่งที่หลวงพ่อต้องการก็คือ ชีวิตอย่าไร้ซึ่งกำลังใจ นะชีวิตอย่าไร้ซึ่งกำลังใจ ก็อดทนสู้ไปตราบเท่าชีวิตเราจะหมดไปจากโลกใบนี้แต่ที่สาระก็คือที่หลวงพ่อให้คือพุทโธจริงอยากให้วิทยุธรรมะ แต่ไม่มี ไม่มีไฟ เพราะรุ่นนี้เป็นถ่านแห้งที่ต้องชาร์จไฟอย่างเดียว เอามาก็เปิดไม่ได้ ถ้ามีธรรมะก็จะได้ฟัง เสียดายจังเลย
ว่าผมเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยสร้างปัญหาอยู่แล้วครับผมเป็นคนที่ มีใจอดทนอยู่แล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ต้องห่วงนะ คนอย่างผมอะไม่ ไม่สร้างปัญหา ให้ใครเดือดร้อนหรอก
ก็หัดพุทโธนะ
ครับ
ไปแล้ว เออ โยมดูชีวิต
ผมก็อยู่ได้จนถึงวันนี้แหละเรื่องไม่มีปัญหาอะไรผมก็อยู่เงียบๆอยู่นี่คนเดียวแหละ
นี่คือบ้านที่
ครับสวัสดีครับ
ที่ที่เสาอยู่ โยมดูสภาพ ฝนตก ฝนตก ปัญหายังน้อยแต่ถ้าลมมาปัญหาจะเยอะเพราะ ไม่มีฝาที่ปิด ทะลุมา อืม
อยู่ข้างล่าง
เอาให้อีกสักสองพันไว้ติดกระเป๋านะ
สาวเอาไหมคะสองพัน
ให้อีกสองพัน
เอาไหมคะ
อย่าไปถาม
อยู่ไหน
เอาใบย่อยสิ
เรื่อยๆเหรอ
มีไหมใบย่อย
ไม่น่าจะ
เออเอามา ถึงไหม ถึงอ้าวใบละพัน พันหนึ่งใบละร้อยอีกสิบใบนะอ่ะให้เสาเก็บไว้
เอาใบร้อยสองพันเลยไหม
เออมีไหมเอาเอาใบละร้อยสองพันเลยเออไป เอาเก็บไว้
สาธุ
อืม
ขอบคุณท่านหลวงพ่อ
ก็สงสารเลยให้เพิ่มไปอีกสองพันนะจากสองหมื่นเป็นสองหมื่นสอง
ครับ พ่อครับ
ไปแล้วนะ
ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงนะหลวงพ่อ
หลวงพ่ออยากขี่จังเลย หลวงพ่อยังไม่ได้ปั่นเลย <laughs> โอ้โหเบาดีจังเลย เบาดีจังเลย อันนี้เดี๋ยวไปแกะเองนะ นี่หม้อนี้ไปเปลี่ยนเป็นหม้อหุงข้าวได้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
เนี่ย
เคยเคยเคยได้ใช้หม้ออย่างนี้ไหม
ทุกทีผมไม่ไม่ไม่เคยได้ใช้ฮะ
อืม มีอย่างของดีเลยนะจระเข้สแตนเลสเลยนะ มีช้อนก็เหมือนกัน อ่ะหลวงพ่อไปแล้วนะ
ครับผม
ให้นอนด้วยได้ไหมคืนนี้
<laughs> หมู่บ้านอย่างนี้มันน่านอนจริงๆครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนอนนอนมาพรุ่งนี้เช้า ตื่นมาเอ้าทำไมอยู่ข้างนอกได้เนี่ย โดนเสาถีบลงมาเดี๋ยวนอนดิ้นกัน
ไม่มีคนเช้า
เหงาไหมอยู่คนเดียวเหงาไหมกลางคืนกลัวไหม
อยู่เงียบๆอย่างนี้แหละไม่ต้องมีใครมารบกวน
โอ้นั่งพุทโธเลยนั่งสมาธิหัดกำหนดหายใจเข้าพุท โธทำสักสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วแผ่เมตตาให้พ่อให้แม่ ที่ท่านยังอยู่หรือท่านจากไปแล้ว
บางทีก็เข้าวัดเข้าวาบางทีก็ไหว้ไหว้พระอยู่ข้างบ้านนะศาลตรงนี้
อ๋อ ไม่เป็นไรให้พระอยู่ในใจแล้วก็ใช่
บางทีได้ได้น้ำมนต์
อืม
น้ำมนต์วัด นี้มาก็
อืม
เอามารับ ให้ศาลเจ้าที่
อืม
ก็สามสี่ขวดได้
เด็กเคยช่วยเหลือสังคมอะไรไหมเสาเคยช่วยเหลือสังคมไหม
ไม่ฮะ
ไม่เคยเลยเหรอช่วยวัดช่วยวาช่วยคนนั้นคนนี้
ใช่ใช่
ช่วยไหม
ช่วยอยู่ช่วยมากๆนะ
ช่วย ช่วยฟรีไหม
แต่ผมไปช่วยล้างถ้วยล้างจาน กวาดถู
แล้ว เราต้องเรียกเงินไหมหรือหรือไม่ได้เรียกจิตจิตอาสามีไหม
ฮะ
สมัครใจทำฟรีหรือว่าช่วยเขาแล้วแต่เขาให้ก็ให้ไม่ให้ก็แล้วไป
แล้วแต่เขาจะให้
อ๋อ ทำแล้วสบายใจไหม
ว่าใจ
ก็ต้องเป็นคนดีบ้างแหละไม่งั้น
ผมก็นึก
คงไม่เจอหลวงพ่อหรอกวันนี้
เคยเข้าวัดแล้วก็นึกว่า นึกในความฝันว่าเออได้บุญมากๆก็เฮ้ย
อืม
ก็นอนดีใจยิ้มทั้งคืน
โอ้โห
ว่าได้บุญ
บุญมาแล้ววันนี้
ผมถือตัวว่าอันได้เข้าวัดทุกวันทุกวันงานศพงานแต่งงานบวช
อืม
ทุกอย่าง
อันนี้หล่อจังเลยดู ใช่หล่อหล่อมาก
ยิ้มสิ
นี่นี่นี่เสื้อหลวงพ่อให้ใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหไว้ในเลยนี่สอน <laughs> ไปแล้วนะ
ครับ
ให้อยู่ดีมีสุขนะเออแล้วกุญแจไว้ไหนแล้ว
อยู่ในกระเป๋าฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยวกุญแจหายเจนี่ทำไง
ฮะ
นะต้อง
อ่า
ล็อกแล้วต้องไม่หายด้วยนะ
อ่า
เดี๋ยวถ้าหายเดี๋ยวต้องถอนล้อนะ นะเอาไปละ อ่ะญาติโยมก็ให้ดู ชีวิตนะต้นทุนแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน แต่ทุกคน มีค่าอยู่ในตัวของ
ถ้า
ของชีวิตตัวเองอยู่ที่เรา
ถ้ามีงาน งานศพงานอะไรผมก็จะเข้าทำบุญมากๆนะฮะ
เออไปไป
อยากได้บุญไหมกราบหลวงพ่อก่อนเลยหลวงพ่อจะไปแล้วเลย
อ้าว อ้าว บุญนี้ชื่อว่าความสุขเบื้องต้นนะ เพราะ
บางทีผมก็ซื้อนมกล่องนมอะไรไป ทำบุญที่วัด
อ๋อดีแล้ว อ่ะ ไปแล้วนะ
กราบ เอออย่าง
อ๋อ
หนึ่ง
อ๋อ
แบแบแบมือแบมือ
อ๋อต้องให้สอนกราบด้วย
แบมือ
อ๋อกราบพระยัง
สามครั้งสิสามครั้ง
กราบยังไม่เป็นเลยโอ้โห
ไม่ใช่อย่างนี้เสาแบบนี้
กราบ กราบใสๆเลยกราบยังไม่เป็นกราบยังไงกราบพระกราบยังไงเคยกราบพระไหมเอากราบยังไง
ไม่ใช่อย่างนี้
เออ
อ่ากราบพระ
หนึ่
อ่า
ง สอง
สองเออ แหมคุยว่าเป็นเด็กวัดแหม
เกงกล้วยแล้วทำไงเดี๋ยวต้องให้อีกตัวหนึ่งแน่เลย
ฮะ เออเอากางเกงวอร์มอีกตัวไป
เอาเกงมาให้น้อง
วอร์มไซส์ใหญ่สุดนะเอามาไป
ให้น้อง
ไปสมควรเวลาเอากางเกงมา